หุ้นสายย่อคือหุ้นที่เป็น up trend คือขาขึ้นแต่ย่อลึก อันนี้เขาเรียกหุ้นสายย่อนะครับเนี่ยขึ้นย่อขึ้นย่อดูลูกศรนะครับ ขึ้นย่อ ขึ้นแล้วก็ย่อลึกลงมาแต่ยังไม่เสียทรงในหุ้นขาขึ้น เดี๋ยวเราจะมาหาโอกาสในหุ้นแบบนี้กันว่าตัวไหนที่จะ ลงและตัวไหนที่จะขึ้นนะกลับขึ้นไปใหม่นะครับ สวัสดีครับสำหรับ LINE Group เทคนิค 2025 นะครับ เราเจอกันทุกวันวันละ 10-15 นาทีไม่เว้นวันหยุด วันนี้ผมขอเปลี่ยนบรรยากาศมั่งนะ ปกติแล้วสแกนตามโมเมนตัมผมจะพูดถึงกลุ่ม leading นะครับก่อนวันนี้ขอพูดถึงกลุ่ม weakening ก่อน weakening คือตัวที่เป็นหุ้นสายย่อ คือกำลัง up trend อยู่ แต่มีการย่อตัวลึกลงมา แต่ยังไม่พังฐาน หุ้นสายย่อเนี่ย ตลาดจะเป็นคนเลือกให้เรา นะ หลังจากที่มันสมมติมันขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปแล้วลงมาลงมา ตลาดจะเป็นคนเลือกว่าปึ้ง กลับขึ้นไปหรือลงต่อนะเพราะฉะนั้นเรามี 2 อย่างหนึ่งเราเลือกก่อนตลาด อันที่ 2 ก็คือเราเลือกหลังตลาดเดี๋ยวเรามาดูแผนกันนะครับ อันที่หนึ่งคือ IVL เนี่ยอย่างเงี้ยยังเป็น up trend อยู่แต่ย่อลึกเห็นไหมครับ พอดูภาพเราเห็นแล้วเนี่ย up trend จะเป็นเงี้ย ยก low ยก high ยก low ยก high ยก low ยก high ย่อ 1 2 อันนี้คือการย่อ มาฐานที่2นะครับไม่ใช่ฐานที่3นะถ้าฐานที่2เนี่ยไม่หลุดยังไม่มีปัญหาถ้าฐานที่3ไม่ได้นะครับ นะนั้นอันนี้ดูนะ อันนี้ IVL ก็ลงมาที่ฐาน2นะเพราะฉะนั้น เนี่ยตอนนี้กำลังเห็นไหมครับ ย่ำย่ำย่ำอยู่ตรงนี้ แต่ถ้าเราจะเห็นรูปด้วย2 scenario นะแบบที่ 1 ก็คือเห็นแบบนี้ ถ้าเกิดมันขึ้นย่อแล้วไปต่อโอเค ยังไงก็ได้ ผมสอนวิธีจุดซื้อซื้อได้ 4 แบบผมพูดไปแล้วแล้วก็สอนไปแล้วนะครับ ลองไปค้นคลิปเก่าๆดูที่หน้า YouTube ผมก็มีนะ กับอีกอันหนึ่งก็คือถ้าเกิดสมมุติว่าขึ้นไปอย่างเงี้ยเด้งขึ้นมาแล้วร่วงปึ้งเงี้ยนะหลุดโลเดิมตรงนี้เป็นผมไม่เอา เดี๋ยวถ้าเกิดกลับมายืนได้จริงค่อยใส่กลับก็ได้นะ แต่ถ้าเกิดตกเงี้ยยังไงเราก็ ไม่เอานะนี่ก็คือ IVL เพราะฉะนั้นตอนนี้รอ wait and see รอดู2 scenario ว่าจะเกิดแบบ scenario แบบไหนแบบซ้ายหรือแบบขวานี่ นะครับ อ่ะตัวถัดไปนะ TCAP เดี๋ยวจะพยายามดูให้หลาย ๆ ตัวหน่อยนะครับ นี่เห็นไหม TCAP TCAP ก็เป็น up trend แต่ย่อลึกเห็นไหมแล้วยังไม่เสียทรง นี่ครับเนี่ย up trend ย่อลึก up trend ย่อลึก up trend ย่อลึกนะครับนี่คือการย่อลึกเห็นไหมครับ แล้วไม่หลุดเทรนด์นี้ด้วยนะเนี่ยเพราะฉะนั้นห้ามหลุดตรงนี้ดูภาพออกนะครับ อันนี้คือโซนราคานะแนว cut โซนราคา ถ้าหลุดเราจะมาเจอข้างล่าง ถ้าหลุดตรงนี้ปึ้งโอ้ยยังไงก็ไม่เอา ผมคิดว่าโดยส่วนตัวไม่ควรจะต้องหลุดตรงนี้นะครับตามโซน นะไม่ควรจะหลุดตรงนี้ ถ้าหลุดตรงนี้มันไม่ไหว เดี๋ยวลึกเกินนะลึกเกินโอกาสยิ่งลงเยอะเท่าไหร่ยิ่งกลับมายากขึ้นเท่านั้น นะ ท่านดู TCAP TCAP ก็เป็นหุ้นที่แข็งกว่าตลาดเห็นไหมครับแข็งกว่าตลาดดูลักษณะของทรง TCAP นะ แล้วก็ดู Set Index เห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมคนละเรื่องเลย ท่านอันนี้ แข็งกว่าตลาดนะเนี่ยแข็งกว่าตลาด ท่านตรงนี้ทำยังไงก็ได้ห้ามหลุดตรงนี้เด็ดขาดนะครับหลุดเลิกนะอย่างเงี้ยมันยก low ยก high อยู่ มันยก low ยก high อยู่ จริงๆก็รอก่อนรอให้มันเนี่ย Sto ตัดขึ้นอะไรเงี้ยค่อยว่ากัน มือเก่ามือใหม่ก็เรียนได้เน้นการทำกำไรแบบไม่ต้องเฝ้าจอ สวัสดีครับ ผมหมออั้นนะครับ ตอนนี้ผมมีโปรโมชั่นพิเศษครบรอบ 4 ปีเข้าสู่ปีที่ 5 ลด 60% 1 แถม 1 และ 1 แถม 2 สมัครได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง 28 กุมภาพันธ์นี้ได้เลยนะครับ และพิเศษนะครับ ผมมีคอร์สที่เข้าโครงการ Easy e-Receipt ลดหย่อนภาษีได้สูงสุดถึง 30,000 บาท ผมเป็นเจ้าของเพจและ YouTube รวยหุ้นง่ายๆ สไตล์ Dr.A และเจ้าของหนังสือรวยหุ้นง่ายๆ สไตล์ไฮบริดและกลยุทธ์หุ้นไฮบริด โปรโมชั่นพิเศษนะครับ คอร์สแรก basic พื้นฐานการลงทุนหุ้นไฮบริดรุ่นที่ 30 หุ้นไทยหุ้นนอกทองคำกองทุนคริปโต ดูพื้นฐานอ่านกราฟเทคนิค เราสอนตั้งแต่พื้นฐานจนเจาะลึก เริ่ม 4 มีนาคมนี้ก็จริง แต่ตอนนี้เป็นโปรโมชั่น 1 แถม 1 นั่นคือแถมคลิปรุ่น 29 ที่ผมเพิ่งสอนจบไปเนี่ยครับ ให้เข้ามาเรียนไปก่อนแล้ววางแผนเทรด สอนเสร็จแล้วผมลงเลย อันนี้เข้ามาเรียนไปก่อนถึงเวลาเรียนจริงอีกหนึ่งรอบ และพิเศษกว่านั้นผมมี short note สรุปหุ้นหลังงบไตรมาส 4 และเป็น outlook ว่ามองยังไงต่อไป อันนี้เป็นไฮไลท์ที่หลาย ๆ ท่านรอคอยทุกรุ่นเลย อันนี้ผมแถมให้และจะลงให้ในสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นี้ Early Bird 4,900 บาท จากราคาเต็ม 5,900 บาท นักเรียนเก่ามีส่วนลดพิเศษนะครับ การเรียนนะเรียนสอนสดสัปดาห์ละ 2 ครั้ง ครั้งละ 2 ชั่วโมง ใช้เวลาเรียนทั้งหมด 6 สัปดาห์ ส่วนใหญ่จะเรียนวันอังคาร 2 ทุ่มครึ่ง และวันพฤหัส 6 โมงเย็น เรียนผ่าน Facebook กลุ่มปิดดูย้อนหลังได้ 1 ปีเต็ม ดังนั้นท่านจะอยู่ที่ไหนเรียนเมื่อไหร่ของมุมโลกนี้ก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเรียนตรงเวลา เรามีไลน์กลุ่มให้สอบถามในขณะเรียน และหลังเรียนจบจะไม่ทิ้งกันไปไหนนะครับ จะดึงเข้า Facebook กลุ่มนักเรียนเก่าไว้ส่งข่าวทุกวัน และมีการสอนอัปเดตให้ทุกเดือน จะมีการสรุปตลาดโลกตลาดไทยทุกสัปดาห์ และมีการตีกราฟวางแผนเทรด ทั้งหุ้นไทยหุ้นนอก ทองคำคริปโตเนี่ย ทุกสัปดาห์ ดูพื้นฐานดูอะไรบ้าง สรุปตลาดวางแผนเทรดทุกวันอังคาร Mindset Money Management หุ้นไทยหุ้นนอกกองทุนทองคำคริปโต เน้นการกระจายความเสี่ยงนะครับ งบการเงิน การประเมินมูลค่าหุ้น หุ้น 6 ประเภท Fund Flow Business Cycle เอา paper ทั้งในไทยและนอกสวยๆ มาอ่านกัน ส่วนกราฟเทคนิคนะครับ จะเริ่มตั้งแต่การตั้งค่ากราฟ โดยการใช้ Trading View Trend Line แนวรับแนวต้าน Trend Following System กราฟแท่งเทียน Price Pattern Risk Reward Ratio ทฤษฎีดาว Fibonacci Elliott Wave สูตรสแกนหุ้น และมีพิเศษนะครับ ตีกราฟวางแผนเทรด scope ให้นะว่าในตลาดเนี่ยมีหุ้นตัวไหนสวยๆ บ้าง ทุกสัปดาห์ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นศุกร์เย็นหรือเสาร์เช้า ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่ง ผมมีไลน์กลุ่มนะครับ 2 กลุ่ม กลุ่มแรกเอาไว้พูดคุยทั่วไป ก็จะมีการสรุปตลาดพูดคุยทั่วไป และกลุ่มถามตอบ ก็จะมีไว้สำหรับถามตอบคำถามอ่านไปก็จะได้ความรู้ด้วย อันนี้จะเป็นไลน์กลุ่มที่เปิดเอาไว้ในระหว่างเรียน อันนี้เป็นตัวอย่างของรุ่น 29 ที่ผมสอนนะครับ เนื้อหาก็จะประมาณนี้ ดังนั้นเข้ามาแล้วก็สามารถเรียนคลิปที่เป็นเนื้อหาหลักในรุ่น 29 ไปก่อนได้เลย ปรับพื้นฐานไป 1 เดือน ถึงเวลาเรียนจริงอีก 1 รอบครับ คอร์สที่ 2 ครับ เป็นคอร์สกราฟเทคนิค Technical 101 ของปี 2025 ใช้ได้ทั้งหุ้นทองคำกองทุนคริปโต เริ่มเรียน 17 มีนาคม 2568 ก็จริง แต่สมัครวันนี้ผมแถมคลิปเทคนิค 101 102 ของปี 2024 ที่สอนไปเมื่อปีที่แล้ว ให้เข้ามาเรียนปรับพื้นฐานไปก่อน ดังนั้นท่านไม่จำเป็นต้องไปสมัครเรียนเทคนิค 102 ของปีนี้ก็ได้ เพราะท่านได้คลิปไปทั้งหมดแล้ว ดังนั้นสมัครตอนนี้คุ้มที่สุดนะครับ Early Bird 5,900 บาท จากราคาเต็ม 6,900 บาท นักเรียนเก่ามีส่วนลดพิเศษเช่นเคย และพิเศษนะครับ เทคนิคผมจะมีไลน์กรุ๊ป Technical 2025 สรุปตลาดตอบคำถามอัปเดตตลาด มี recall นะครับ อัดคลิปเอาหุ้นกราฟสวยมาคุยกันหน้างาน ทุกวันไม่เว้นวันหยุด อันนี้ไลน์กรุ๊ปท่านอยู่ได้ 2 เดือนเต็ม อันนี้เนื้อหาใน Technical 101 เราจะเรียนทุกวันจันทร์ 2 ทุ่ม 15 นาที ใช้เวลาเรียนทั้งหมด 10 ครั้ง 10 ชั่วโมง เริ่ม 17 มีนาคมนี้เป็นต้นไป เริ่มตั้งแต่การใช้ Trading View ครับ การตั้งค่ากราฟ Trend Line โซนราคา Trend Following System กราฟแท่งเทียน Price Pattern จุดซื้อจุดขายที่แม่นยำ MACD RSI Stochastic RSI TSD อันนี้เป็น Key Highlight ของผมเลยนะครับ และ AI Indicator และอีกอันหนึ่งก็คือเป็น EMA เราเอามาดูทั้งพื้นฐานและเทคนิคมาประยุกต์กันโดยการใช้ EMA ในเส้นต่างๆ พิเศษใครสมัครเทคนิคผมแถมคลิปเทคนิค 101 บวก 102 ของ 2024 ให้ท่านได้แพ็กเกจนี้เข้าไปเลยครับ ในราคา 5,900 บาท ถ้าท่านสนใจและอยากประสบความสำเร็จเหมือนนักเรียนของผมในรอบ 4 ปี และกำลังจะเข้าสู่ปีที่ 5 เหล่านี้และมีอีกหลาย ๆ ท่านที่ไม่ได้เอามาลงนะครับ ท่านสนใจสามารถที่จะสมัครได้เลย Hybrid 4,900 บาท เป็นโปร 1 แถม 1 เทคนิคสมัครทั้งแพ็กเกจนี้เลยนะครับ จะเป็นราคา 5,900 บาท และพิเศษกว่านั้นนะครับ ท่านซื้อคลิปเจาะลึกระบบเทรด 7 ระบบกับเวิร์กช็อประบบเทรด 7 ระบบ อันนี้ก็ประมาณ 20 ครั้ง 20 ชั่วโมงเพิ่มได้ในราคา 2,000 บาท ดังนั้นสมัครได้เลยนะครับ Hybrid 4,900 บาท เทคนิค 5,900 บาท และสมัครทุกคอร์สตามนี้นะครับ 1 2 3 4 คอร์สตรงนี้ก็จะเป็นราคาทั้งหมด 9,800 บาท จากราคาเต็ม 23,600 บาท สมัครได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง 28 กุมภาพันธ์นี้ออก Easy e-receipt ได้นะครับ ถ้าท่านสนใจสามารถที่จะสมัครได้ แอดไลน์เข้ามาครับ @doctor_a หรือสแกน QR Code นี้เข้ามาได้เลยครับ แล้วพบกัน สวัสดีครับ ตัวถัดไปสามารถก็ลองดูดิ เปิดกราฟมาหนึ่งนะ ปึ้งเราดูเทรนด์ก่อน ตอนนี้ที่เป็นขาลงเห็นไหมครับเนี่ย lower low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  เห็นไหมพอลงมาเสร็จปุ๊บเห็นไหมครับ1 bottom 2 bottom นะนั้นทำ double bottom double bottom คือแข็งแรงที่สุดตรงนี้ห้ามหลุดตรงนี้เด็ดขาด มีโอกาสเด้งขึ้นได้ 80% มีโอกาสร่วงได้ 20% นะนั้นดูขึ้นย่อเห็นไหมขึ้นย่อเห็นไหมขึ้นย่อ ขึ้นย่อย่อเห็นไหมย่อสองฐาน การย่อลึกนะครับเพราะนี้ไม่หลุดเห็นไหมเห็นไหมดูดิเนี่ยมันไม่หลุดนะพอลงมาอย่างนี้เสร็จปุ๊บเห็นไหมครับเนี่ยแสดงเนี้ย doji เอาไม่ใช่ doji hammer เห็นไหมครับ hammer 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 ลากยาวไปไม่หลุดแล้วเกิดสัญญาณกลับตัวเกิดแท่งเทียนกลับตัวเกิด indicator กลับตัวแล้วด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถมันลงมาอยู่โซนนี้แต่ไม่หลุดแต่ถ้าหลุดตรงนี้เลิกก่อน 6.3 ไม่หลุดไม่มีปัญหาCBG CBG ก็เหมือนกันนะเนี่ยรอบนี้เป็นขาลงแล้วไม่ยุ่ง รอบนี้ลุ้นว่าเอ๊ะมันจะเป็นขาขึ้นได้หรือเปล่านั้นขึ้นย่อขึ้นย่อขึ้น ตรงนี้ไปชนไม่ผ่านไปชนไม่ผ่าน นี่คือฐานหนึ่งนี่คือฐานที่สอง มันก็จะมี2 scenario แล้วก็ตรงนี้ก็คือ healthy correction เมื่อกี้มีคนถาม healthy correction คืออะไร healthy correction คือ การย่อที่ถ้าเกิดมาถึงโซนเนี้ยเป็นโซนแนวรับที่สำคัญแล้ว ถ้าหลุด อาจจะลงต่อระเนระนาดได้นะครับนะอันนี้คือตามหลักของ Fibo ที่เรามาตีกันนะเพราะเห็นแบบนี้ดูนะ ถ้าเกิดสมมติเห็นแบบนี้ขึ้นย่อไปต่อโอเคอันนี้ใช้ได้ ถ้าเกิด ขึ้นอย่างเงี้ย rebound ขึ้นไปแล้วร่วงปึ้งเนี่ยต้องมอบตัวทุกกรณีถ้าใครรออยู่ข้างล่างสำหรับอันนี้ CBG นะครับTesco TLI อาจจะไปเร็วๆเลยนะ ได้ดูได้หลายๆตัวหน่อย Tesco โอ้ Tesco อย่างนี้เป็นผมไม่เอาแล้วนะครับมันหลุดนะ มันหลุดเห็นปะหลุดยังไงเราก็ต้องเลิก ดูดิ มันเล่นโซนเนี้ยโซนเนี้ย นะ ตั้งแต่ September 2024 นะครับเนี่ยบางคนซื้อล่างขายบน ซื้อล่างขายบน ซื้อล่างขายบน บางทีไปขายตรงแถวนี้ บางคนไปขายตรงแถวนี้นะ ห้ามหลุดตรงนี้เด็ดขาด ตอนนี้ก็ดูซิมันจะกลับมายืนได้ไหม เลิก เดี๋ยวก็ต้องพูดดักไว้ก่อน คนส่วนใหญ่ถามว่า แล้วดูว่าภายในกี่วัน มันตอบไม่ได้หรอกครับกี่วัน นะตอบได้แต่ว่าถ้าเกิดมันกลับขึ้นมาในรูปแบบเนี้ย อย่างเงี้ย เนี่ย แล้วเราจะไปสนใจวันทำไม นะ อย่างเงี้ย เราค่อยซื้อคืนไป ถ้าเกิดขึ้นมา แบบนี้ แล้วแนวโน้มตัดลงพั่วปึ้งอย่างเงี้ยเราไม่เอา เราเอา scenario นี้ ดีกว่าเนาะต้องแต่เน้นย้ำต้องกลับขึ้นมาอย่างเงี้ยขึ้นย่อแล้วก็ไปต่อแบบนี้ นะครับ TLI ไม่ได้ดูให้ทุกตัวนะ แต่พยายามดูให้เยอะที่สุดนะใช้หลักเดียวกันหมดเลย นั้น TLI เนี่ยเห็นไหมครับ ดู TLI เห็นไหมขึ้นย่อตามโซนนี้ขึ้นย่อ อันเนี้ยเนี่ยเห็นไหมครับ แนวรับอยู่ตรงนี้ จุดคัดอยู่นี้เอาอีกแล้วเห็นไหมเดี๋ยวพอเจอไปผมจะแบ่ง3ไม้เสมอจำได้ไหมครับ ไม้1ไม้2ไม้3เห็นไหม อย่างบางคนที่ติด หุ้นที่ร้อนแรงที่สุดเมื่อวันเนี้ยที่ผ่านมาติดฟลอร์ไปก็ไม่ยอมแบ่งไม้ ถ้าแบ่งไม้แล้วเนี่ยเราคัดแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ของไม้แรกเท่านั้นเอง อันเนี้ยดูดิซื้อตุ้มเดียว เวลาซื้ออะไรก็อย่าแบ่งไม้ซื้อเวลาคัดอะไรก็ไม่เวลาซื้ออะไรก็ให้แบ่งไม้ซื้ออย่าซื้อรวบ เวลาจะคัดอะไรก็ให้แบ่งไม้คัดไม่ออกทีเดียวหมดไม่ซื้อทีเดียวหมดนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เห็นไหมถ้าคนที่เขามองระยะสั้นๆหลุดตรงนี้ต้องเลิก ถ้ามองระยะกลางระยะยาวก็คือเรารอให้ถึงตรงนี้ ถ้าตรงนี้รอครับ support อย่างนี้นี่คือจุด cut ดูแคลคอม นะแคลคอม ถ้าอย่างเงี้ยผมมองว่ามันหลุดแล้วดูดิครับ เนี่ยมันเป็นแบบนี้เหมือนกันเลยเราเนี่ยย่อไม่ควรจะเกินฐานที่2เราต้องเห็นภาพแบบนี้ก่อนนะครับอันนี้เหมือนจะฟื้นแต่ถ้าฟื้นขึ้นมาอย่างเงี้ยโอเคอย่างเงี้ยเอาแต่ถ้าฟื้นขึ้นไปแล้วร่วงปึ้งเนี่ยเราไม่เอาถ้าสมมติใครรออยู่จากข้างล่างๆนะ แต่ต้องระมัดระวังนะครับยิ่งลงมาข้างล่างยิ่งฟื้นขึ้นไปยากนะ PR9 สักตัวนึงแล้วกันนะ PR9 เนี่ยดูเดี๋ยวไหม ย่อมาฐาน2พอดีเลย จุดวัดใจอย่างรุนแรงนะถ้าเกิดเด้งกลับขึ้นไปปึ้งเนี่ยน่าสนใจ ถ้าเกิดหลุดพั่วอย่างเงี้ยยังไงก็ไม่เอา consensus จะดีแค่ไหนจะปรับขึ้นแค่ไหนยังไงถ้าหลุดเลิกก่อน นะครับเชียร์อย่างเดียวไม่ได้นะหุ้นต้องขึ้นด้วยหมายถึงบางคนเราเห็นโอ้โหเห็นว่า consensus เชียร์ว่าเนี่ยเห็นไหมเพิ่ม target ไปเรื่อย target ไปเรื่อยแต่ไม่มีเงินมาซื้อก็เท่านั้น โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นลองไปทำการบ้านเพิ่มดู นะโอเคสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับสวัสดีครับ